Do you feel the vibes?
วันนี้นะครับก็ขอกล่าวสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาแลกเปลี่ยน ทั้งทีมนะฮะ ก็ มาแลกกันเลยแล้วกันนะครับ คือจะเก็บเงินไว้ทำทีมใหม่นะฮะตอนนี้มีแค่15 ล้านนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผม นี่นะฮะทีมที่อันนี้ที่จะแลกเปลี่ยนนะฮะแต่เดี๋ยว เป็นอันนี้ก่อน เอาแบบเซิร์ฟหลอกๆเฮ้ยกูกดผิดโอ้เจริญ รู้ไหมผมกดผิดยังไง นี่ไง ไม่เป็นไรครับผมแลกอันนี้ก็ได้ฮะ กดไปเลย ฟบมีแสงม่วงครับผม เป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิก ยูเวนตุสเป็นบูรุชชี่ โรตันเป็นทีมเคฮิลบวก4โอ้โหโคตรคุ้มไอ้สัตว์ โอเค แลกต่อ นี่ฮะแค่นี้พอนะฮะอันนั้นไว้ขายแล้วกัน3 ล้าน โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้เมื่อคลิปนี้เป็นสั้นๆอ่ะ โอ้ ปฏิบวกเลยวะล่ะ เราดูก่อน ขายดีกว่า โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอกล่าวลาเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ